กับเรื่องนี้ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลก ขณะนี้เวลาก่อน นาฬิกาข่อยล่ะ เบิ่งโทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็เนาะ 18 นาฬิกา 18 นาฬิกาห้อง 52 ซะไป คืองวดบ่หันมันออกมาแล้วล่ะ ซ้ำเดิมนั่นน่ะ 6 โมง 52 นาที มันก็ได้พอทุ่มเนาะครับเนาะ เดี๋ยวโผล่มาย่ำนี่เนาะ ถามข่าวแล้วข่าวผู้เจ้าจักก่อน คุยกันก่อนด้า เดี๋ยวสิฟัง สิฟังหลาย เอาโชคเอาลาภมาให้ 2 มกราคม พ.ศ. 2569 บ่ลืมเด้นี่ พ่อค่อย นี่ค่อย เอาสิมาบอกว่าเก่ามื้อนี้ก็เอาโชคลาภมาฝากคือเก่า เป็นปีใหม่ซะไป เฮ้ย ข่อยลืมอย่างหนึ่งต้นแหม โอ้ย พ่อทองแหล่คนเดิม ขอโทษคอยแล้วนะ ลืม สวัสดีปีใหม่ด้วย FC พ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลกลืมตัว ขอไปนะ ปกติถือว่ามันจะโดนเด้ปีใหม่ ถือโอกาสมื้อนี้เป็นสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชม FC พ่อทองแหล่คนเดิมทั่วโลก โอ้ นอนเนาะ สุขภาพแข็งแรงเด้อทุกท่าน อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ นอนหลับยาคัก โรคภัยไข้เจ็บติ คันว่าเป็น FC แล้วคนเดิมน่ะ โว้ว ปิว เอาคือว่าปิว ย่าน ลืมฮอดเกิบ หรือว่าลืมฮอดหยังกะซ่ามน่ะ โรคภัยไข้เจ็บมันใส่มา เสื้อกะซ่ามลืมเบิด ย่านตัวเนาะ อยู่ดีมีแฮง ผู้สูงอายุกะ รุ่นก็มาต้องแลกะ ให้แข็งแรงอย่างคักเนาะครับเนาะ หลักหกขึ้นพุ้นเราเด้เขาว่า ให้แข็งแรงอย่างคัก บ่ว่าหลักหกขึ้น หรือว่าหลักเจ็ดขึ้น หรือว่าหลักแปดขึ้น หรือว่าหลักเก้าขึ้น พอแล้วอวยพรให้ทุกท่าน ประเทศไทยทุกคน ปีใหม่ พ.ศ.
69 ปีใหม่ยังขาดเนาะ โอ้จัดเต็มแน่อยู่เด้ เป็นหยังล่ะเพราะว่าไอ อาจารย์นี่ไอ้ผมรวบพอนะ เรียบเรียงเสียงประสานอาจารย์ดังๆว่าเป็นข้าวเป็นข้าว คล้ายๆกับว่าเทนนิสแบบ คันบอกซื้อมานี่เจ้ามือหงายหลังแต่ว่าบอกซื้อมันก็ยัง อันยังแอนอยู่มึงคิดเอาตัวเนาะ นี่ละ บอกซื้อว่าอะไรมันดังได้ โว้ว มีคนหูดอก ทางลับก็พอตอนแล้วคนเดิมตัวมัน ให้มาจังสี่แหมแล้วก็ละ มีสามตัวสองตัวเก้าเรามาฝากมาตอนกัน ในมือนี่คือกินเขาวอิ่มมันหันอยากเสียบ กินยังเขาแล้วคนเดิมผู้คนถามเนาะ ปลาตัวนี้นี่นึ่งปลาเพราะอะไรกินข้าวก็นึ่งปลา แต่ว่าบ่มีผักเด้ อุ้ย ลูกซื้อมา ตัวนี้นี่ประมาณ โลขึ้นน่ะ แค่สองคนแล้วตัวนี้ตัวปลาตัวนี้ กินอยู่สองมือบ่เบิดมื้ออื่นมื้อที่สามเก็บไว้ยื่น ปาดของแท้ มันกับมันต้องกินปลาย่ำนี่เขาเอิ้นว่าย่ำนี่ที่ เกี่ยวเขาเกี่ยวนาย่ำเกี่ยวน้ำนี่ละย่ำนี่ ยามข้าวใหม่ปลามัน กินปลายังกับมันเบิด ตัวน้อยกับมัน คันแม่น หนาของมันแมวด้าหน้าแรงนี่มันปลาตัวน้อยกับมัน คันปลาสันสิมีเปรียบเทียบกับ ปลาทูแถวแม่กองพุ่น ปลาทูตัวน้อยข้อหักน่ะมันอย่างต้น นึกเอาเนาะเปรียบเทียบกับปลาเข็งน้อยบ้านเฮานั่นล่ะ หัวมันภาษาปลาทูเอ้า พอยังได้ลายยาวหรอรอน้ำลายไหลเสียบตัว เดากำลังเป็น บ่ว่าแต่ปลาดุกปลาหยัง ปลาอื่นได้เบิดบรรดาปลาย่าง ใส่เกลือติย่างเกลือ มันเว้ย ถือไข่หอนเตียนทานแดงๆเล็กน้อยเอาขันมันแห้งแล้วกินเท่าปก น่ะมันปลาเข็งออกบัดนี้น้ำแผงมันเหมือน เนี่ย ตัวแล้วเอ๋ย ผู้ละคนบอกว่า รู้ยังนี่เว้าหลายข่อยมันกินข้าวอยู่บ่ได้กินเจ้าก็หิวแล้วคันเว้าเนาะอ่ะ เออ เออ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  นี่ละเออเออนี่ละเฮ็ดให้เฮาคิดก็ว่าสิเปลี่ยน สิเปลี่ยนคำเว้าเป็นแนวทางไป คันรายการนี่คือเออก็ตัวเออเออตัวสิเว้าได้ตัวสิแหม คันคิดพ่อว่า ก็ได้ครับจะฟ้าวเด้อหมู่เจ้า กินข้าวกับหยังกว่ามื้อนี้ ซ้ำนี่แหละซ้ำกินข้าวแลง ผู้ละคนก็ป่นถึงไงเราก็แก้ว แซ่บเบิดครับนะคันหิวบ่ได้เกี่ยวกันเลยอัน มันตะขอกตะข้าน ราคามันของมันแพงบ่จำเป็นสิไปว่ามันสิแซ่บเด้อาหาร ท่านผู้ชมอันนี้พอต้องแลเว้าจากความคิดข่อยเด้ แต่ว่าก็แล้วแต่ดอกมันก็บ่ได้ทุกคนไปดอกว่ามันบุญคนมันมักต่อกิน เท่ตัวเนาะก็ไปนั่งขากล้วยแหนง เสียเออ <coughs> ขอไปนะครับว่า <coughs> เสียเออ นึ่งปลากระพัง ปลากระพงผมบอกไว้ชัดนึ่งปลากระพัง หม้อหนึ่งพุ่นตัวต้มยำหัวปลาเก๋าปลาเกียวไปแซ่บ อีหลียอมรับอยู่ ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองในกรุงเทพเนี่ย40 ปีนี่อาชีพขับแท็กซี่สามล้อนี่ อาหารหมดเลยแซ่บๆก็ไปแล้วครับว่าแท็กซี่สามล้อเพิ่นสิปากต่อปากตัว มึงหนีแล้วไอ้ต้องเรียกจะไปคุยกันตัว ตอนนั้นบ่ทันได้เว้าเลี้ยงแม่ตะเคียนเลี้ยงสันนั่นสันนี่เด้ตอนนั้น เนาะครับเนาะ มึงได้แซ่บเนาะเว้ากันฟังตัวเนาะครับเนาะ ถือก็ถือแซ่บก็แซ่บให้หลายอาชีพกับแท็กซี่สามล้อนี่ พ่อค้าแม่ค้าข้าวแกง เพิ่นจังไดล่ะเพิ่นเรียกตัวครับ เพิ่นถามเลยข้าวเพิ่มไหมลุงอันนี้ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกงเพิ่น เรียกตัวทุกวันแท็กซี่ถ้าเพิ่นว่าหาเงินยากอันนี้พอต้องเรียนเคยเจอมาได้นี่เคยจะเว้าประสบการณ์แท้เด้เจ้าของยักษ์คัก ถามตัว ลุงเอาข้าวไหมไม่อิ่มตักเอานะลุงเพิ่นเว้าดีๆตัวครับละ แต่ว่าอาชีพอื่นเพิ่นสิว่าบ่ผมก็บ่ฮู้เด้อแต่ว่าผมเจอมานี่คือคิดแท็กซี่นี่ล่ะ เพิ่นก็สิบอกข้าวเรื่องเทื่อไปพ่อแม่ค้าเว้ากับผมนี่ล่ะ ถ้าเป็นแท็กซี่เราป้าสงสารอยากจะให้เขากินอิ่มๆเพิ่นเว้าจังซี่นะครับแล้วเดี๋ยวคนหัวลุก อีหลีนะครับว่า แม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ในเมืองกรุงเทพพุ่นล่ะ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าร้านไหนแต่ว่า อาชีพทำมาหากินนี่เพิ่นได้ตน เพิ่นว่า ตอนนี้บ่ว่าเด้อขอบคุณยาคำได้มาตั้งแล้วที่เคยไปกินมาคนหัวลุกตัวเพิ่นบอกโอ้อะเขาเรื่องเขาเล่าเขาเล่าเขาเอ้ยเขาไทยเขาหยังเดี๋ยวไปเล่าน้อยเลยเบิด อ่ะ ขานจะกันด้า ก่อนสิ บ่บอกกันต่อคือจะได้เนาะ ขาขาน หมวดสามตัวหมวดสามตัวนี่ระดับอาจารย์เรียกอาจารย์มาอย่างคักๆเงียบๆที่ว่าบ่ลงบ่ดังผู้อื่นบ่จักดอก บอกเชียงได้ว่าทั้งแลเดี๋ยวเจ้ายินได้มือเอาคือว่าซั่นถึงมือได้ยินโอ้โห อ้าวได้ยินก็ซ้ำเพิ่นละอ้าวแล้วแต่เพิ่นเดียวมีผู้ใดฮู้ดอกเพิ่นก็บ่ฮู้เฮาก็บ่ฮู้อ้าวเพิ่นก็กะเอาเฮาก็กะเอาต่างคนต่างกะผู้ใดสิกะแม่นเท่านั้นล่ะโอ้อ่ะ สามตัวเนาะเอาสามตัวสามตัวนี่มีอยู่9ชุดนะครับนะสามตัวมีอยู่9ชุดเลขสวยผมสิขานหมวดสามตัวก่อน เมื่อวันที่2มกราคมพ.ศ. 2569อาจารย์ช่องพ่อแหล่คนเดิมรวบรวมเสียงประสานมาเอามาใส่กันคักๆดังๆเปี้ยๆตรงๆกินๆอ่ะ คันสิเปรียบเทียบเนาะกันแล้วต้องผู้มักได้ในสามตัวหรือจะหมวดสามตัวนี่ตามหลังนี่ผมสิให้ตรงๆเด้ หรือว่าผู้เจ้าสิตัดบ่แตดอันนี้บ่ได้ไปบอก ตามหลังนี่ใจให้ตรงๆเลยเด้สามหมวดสามตัวเด้นี่บ่ได้ว่าให้ตัดบ่ได้บอกเด้คันไปขอโชคขอลาภแต่ว่าให้ตัด อันนี้นี่ให้โดยตรงโอ้อ่ะ เดี๋ยวก่อน ดังทากัน ดังทากันอ่ะหมวดสามตัวโอ้ เนี่ย คำที่ว่าเลยนี่เขาเอี่ยมล่มตัวเขาเถอะ เชิญเอี่ยม อ่ะ กินเขาอิ่มไหมเนาะอ่ะ หมวดสามตัว ทั้งหมดนี้9ชุดอ่ะ692 692นะอันนี้ แล้วก็092นี่แล้วก็451 679สุดยอดเลยนี่ แล้วก็756 641 896 529 185นี่คือหมวดสามตัวมี9ชุดนะครับท่านผู้ชม หมวดสองตัวได้มาที่นี่นับเบิ่งก่อน ก็นำเบิ่งจะก่อน1 2 3 4 5 6 7 8มี8ชุด3ตัวกับ2ตัวมาร่วมกันก็คือ98 89อย่าลืม เอาขาน2ตัวมาที่นี่มี8ชุดหน่อยก็9อ่ะ58 89 51 25อย่าลืมมา25นี่มันหีดบูเจ้ามาแล้วเด้25 99 99ก็เป็นเลขพ่อสอได้ผู้ละคนผู้ใดจะไปคิดเลือกคนนั้นแต่ว่าก็ต้องแลคิดได้ พ่อสอตี69ก็ฮู้อยู่แล้วว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน มันเสือ66ก็คือมันเสือ99ก็คือเลขพ่อสอ คิดดีๆนะครับว่าอ่ะแล้วพัน99อือแล้วก็68 65 56 656นี่พอต้องแลมาย่างขับ มาที่นี่เขียนว่าเด่นพอนะอยู่ที่98ตัวเดียวเด่นคือวางสั่นจักแล้ว ดูอยู่ที่เรียกข่อยว่าบ่ได้คิดหมอบางเลขตัวดีดีมือข่อยว่าคิดตัวมือข่อยเขียนไปหรอก นี่ก็ว่ามันเกิดขึ้นได้เบิดเด้ เพิ่นอาจสิไปจับมือเขียนมือหยังไปแบบนี้มันขี้ดื้อเว้าเก่งเว้ามากปากเปียกเขาด่าเขาหยังมันให้มันตอบแทนมันซะนี่โอ้โหบ่อยากพากบ่เดิมคนแล ไว้เนี่ยเต้ ไม่หยังล่ะ ล่า โอ้ เพิ่นสิเว้าแบบอยู่ศาลนี่ล่ะ เบิ่งเลขธูปล่าจะปิวติ อันนี้อยู่ห้องเจ้าของ อยู่ห้องนอนข่อยนั่นล่ะ ใส่สูท อยู่แบบเดี๋ยวสิพาผู้ชมมาส่องเบิ่งดอกคักๆ เต็มๆ เปี้ยๆ จักหน่อยนี่ พอได้นอนหลับหยังกันตัวให้หมู่เจ้านี่ ให้หมู่เจ้าโดยเฉพาะเด่น เอามาฝากมาต้อนแล้วก็อยากคักเด้นี่ แล้วก็เนาะ กินข้าวแซ่บพร้อมเด้อ เบิ่งกินสิฟังของต้องแล้วเว้าไปนำ กินข้าวแซ่บอย่างคัก จ้ำแจ่ว เนี่ยจ้ำพาดล่ะ หัวเรอหลายหมู่เจ้า อ่ะ ให้กินเฮงๆ รวยๆ สวยงามทุกท่านล่ะว่า กินข้าวแซ่บนอนหลับทุกท่านนะ ปีใหม่นี้ ช่องพ่อทะเลคนเดิม สิลา สิก้าวลาได้นี่ก็ได้พาเจ้ามาส่องเบิ่ง แล้วก็สิปิวเลยนะครับละ ปิวจะนะครับ อยู่นี่ละ จะสิปิดกล้องเลย เพราะว่าผมสิกราบลาในระยะเห็นตัวผมเนี่ย บ่แม่นว่าสิไปเว้าหลังกล้องหลังกล้อง ให้พกให้พรมานั่งโชว์นั่งหยังจังกล้า โอ้ <coughs> ขออภัยแล้วกันนะ มีแต่คำว่ายืนนั่งจังกล้าไว้สิ จักแล้ว อ่ะ สวัสดีครับ บัดที่นี่ พอช่องพ่อทะเลคนเดิม ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิม สิอวยพรให้หมู่เจ้า ปีใหม่นี่ติ ไปใส่มาใส่แคล้วคลาดปลอดภัย ความเจ็บบ่ได้ตลอดปี อย่างคักหลายๆ บวก บ่มีหยังเกิดขึ้นกับหมู่เจ้า ถึงว่าบ่มั่งบ่มีคือเพิ่น ก็อย่าให้เงินขาดกระเป๋า ให้เงินมีใช้อยู่ตลอดเวลาดอกเนาะ ให้หมู่เจ้า เอฟซีผู้ขาผู้ลางคนมันก็ว่า โอ้ย ของพ่อแลเอ้ย แต่มันโดดแต่มันนี่ซะ อ่ะ โปรดภายเลยเถอะก็ว่า เฮากับผมก็ไปหาหมู่เจ้าละ <coughs> ขอไปแล้วนะ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน ความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีคือเอานั่นละ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ จะบ่ คนเฮาบ่มีโรคภัยไข้เจ็บมายุ่งสิอย่างติ เรียกว่าลอยนวล โง่อีหลีครับ ลอยนวลลงได้ อันนี้ทุกท่าน โชคดีกับช่องพ่อทะเลคนเดิม ไปตลอดปีตลอด จนว่าข่อยเฮ็ดอีหยังบ่ได้พุ้นล่ะ แล้วก็รับข่อยเกษียณจะเป็นจังซี่ เคิ้นว่าซ้ำรวย โง่ ซ้ำนี่ซ้ำได้รางวัลใหญ่ เฮ็ดถาดรางวัลใหญ่ มา บ่ใช่นี่ดื้อเนาะ จักแล้ว ถ้าบ่เดี๋ยวเบิ่งยังคักได้ว่าที่นี่เนาะท่านผู้ชม อวยพรให้เอฟซีมาแต่คนเดิม เป็นเศรษฐีใหม่ ปี พ.ศ. 2569 ทุกท่าน ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มีอีกต่างหาก ก็แซ่บจังคักเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกัน ว้าว มาเบิ่งคักๆ แล้วก็แลคักๆ ที่เคยเว้าไปบ่หันนะ เบิ่งคักๆ แคปไว้พร้อม อย่าลืมต้นฮอดมื้อมาว่า เหมือนกันเนาะ เย็นสิฮอด 2 มกรา 2569 ก็หาเพิ่นคนลืมตัวนะครับเนาะ เอาเบิ่งคักๆ ข่อยตัวว่านั่นเว้าไปบ่หันประกาศดังคักตัว เสียงตามสายนะครับเนาะ ทั่วโลกตัว ก็นะเบิ่งเอานี่ละ บ่ขานดอก ขานไปหรอก ให้เบิ่งเอาเถาะ เดี๋ยวเขาสิว่าบ่ขานหลายเทื่อหลาย ได้ยินว่าเขาว่าหวยลาวเพิ่นยังก็เพิ่นออกมื้อใดล่ะ ออก 22 คัน 22 ผู้คุณหารนี่เพิ่นให้เข้าเด้อ หวยลาวอะ 22 ผู้คุณหารเพิ่นให้ที่ผมไปขอนี่ มีเลข 22 แล้วนะ นี่ เข้าตลอด ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ขอบคุณ FC คอมเมนต์เพิ่นมาเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม เข้าดูดู อู้ เอาคือว่ากัน เข้าดูดู ช่องของเพิ่น บ่ว่าลาวน้อย เข้าดูดู เป็นภาษาภาคกลาง แปล ช่องของพ่อทองแหล่คนเดิม แกเข้าบ่อยๆ ไม่ว่าลาว ไม่ว่าน้อย ไม่ว่าใหญ่ ไทยทุกท่านเข้าตลอด ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม แล้วกันวะ เป็นถามตัว อ่ะ มาที่นี่สิ ก็เอาเท่านี้ละ ให้พระเจ้านอนหลับฝันดี ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มี เฮงๆ รวยๆ ใส่กันทุกท่าน สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ ทุกท่าน ไป ปิว ว้าว